นี่โดนเมอีกตัว
กลืนกินเรียบร้อยกลืนกลืนกลืนกินอนิเมะ หมดแผง ไม่เอาน้องเลยเหรอ
ไม่มาดูใกล้ๆไง
โอเค หนึ่งสอง ขับไปรอบประมาณสามสิบป่ะพี่เท่าที่เห็นจากสายตา
เฮ้ย มึงเห็นเปล่าไม่ให้ความร่วมมือจะใช้มาตรการสูงสุด
จากรถนะ จาก มาแล้วพี่เอาแล้วคาเมรอนขยับแล้วสามสิบประมาณสามสอง
เอาแล
สองสี่หกแป้ด
ว หมอมาทำอะไรหมอไปหมอไป
คาเมรอนสามสี่สามหกเลยนะ
แล้วบวกกันแล้วก็จะมีโฉบหลอกหนึ่งคัน อ้าวไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
นี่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 
หนึ่งสองสองสี่หกแปด
เฮ้ย โอ้โหเปิดก่อนได้เปรียบอุ้ยพอดไปก่อนแล้ว
สามสี่ คาเมรอนสามสี่
เงียบเงียบ
บอกบอกจำนวนเนอะ แต่ว่าพี่อะบังผมเนี่ยเอา
เอาแล้วทีนี้ใครหลุดวงใครหลุดวงซวยกูบอกใครหลุดวงโดนตัดก่อนใครหลุดวงโดนตัดก่อน
โอ้ด่ากูเงียบๆเอา
เอาโอเคโทษที
อ่ะก็พูดดิอ่ะก็พูดดิเอา
ไม่พูดไม่พูดไม่พูดดูดีกว่าผู้ชมดีกว่า
พูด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 ด่าพูด
เรียบร้อยครับแล้วหลุดเดี่ยวแล้วหนึ่ง
กูหล่น
ขอบคุณอุดมศักดิ์ครับบริษัทได้สี่ครับผมอยู่ด้วยกันเป็นนานๆครับ
แล้วว่าพี่ไฟซ้าย
เหลือเมืองเลื่อนเปิดเมืองเลื่อนเปิดสบายสบายเออ
ใช่เหรอ อือหือ
ไม่มีแตกไม่มีแตก
เตะไม่ให้ลุกอ่ะดูดิ
ใครวะใครล่วงว่าไปแล้วคาเมลอนไปแล้วหนึ่งศพสองศพ
โอ้โหเรียบร้อ ย เฮ้ยคาเมล่ามันฉลาดอยู่นะมันยิงแต่ตัวไม้แดงเว้ยมึงเห็นปะคนที่ล้มไม่ได้ถือไม้แดงนั้นเลย
ไปอีกศพหนึ่ง
อ่า โอ้แต่ไม่ไหวว่ะพี่ดูดิ
ไม่ไหว
คาเมลอนปากฉลามวาฬเห็นเนี่ยนะ
หนีไปอีกศพหนึ่ง
โอ้ คาเมลอนไฟซ้ายได้เปรียบแต่ขวานี้ตายละนาวเรียบร้อย
ตัวอนิเมะยับยับ
อุ้มไปแล้วครับหนึ่งศพ
อ้าวมันอุ้มด้วยเหรอ
อุ้มอุ้ม
เอออุ้มเลยอุ้มเลย
เอาแสดงว่าตำรวจก็มาดิอย่างเงี้ยพี่
ตำรวจน่ายังไม่ยุ่งหรอกต้องอุ้มออกก่อนถ้ามาเลยพี่ว่าน่าเกลียดไป
อ๋อยังไม่ห่อนี่หว่า
มันเห็นว่ามันอุ้มศพมาไว้ข้างหลังมันเลย
เรียบร้อยว่ะกลืน
เกลียดศพ เกลียดศพของไมรอนบาร์
กลืนกิน
นี่โดนเมอีกตัว
กลืนกินเรียบร้อยกลืนกลืนกลืนกินอนิเมะ หมดแผง
เอ้ยคาเมลอนไปวะไปวะเห็นปะคาเมลอนไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยไม่อุ้มไปเลยพี่เนี่ยเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
อุ้มสวนอุ้มสวน
มันโฉบไงมันโฉบไงมันโฉบไง
ไปแล้ว
มันทำความเสียหายเยอะที่สุดอะสู้ในไฟในวงไม่ได้ทำไง
ก็ก็ถูกแล้วนะ
อืม
มีตัวช่วยอยู่นะ หมด มีใกล้ๆเราด้วยวะ
ไปเราออกเถอะเขาจะอุ้มกันละ ให้เขาเล่นกันไปไม่งั้นเดี๋ยวเวลาห่อเยอะเดี๋ยวมันหน่วงแล้วเดี๋ยวเราไม่อยากเป็นออกเลยผมออกละ
รีบบอกเลยครับรีบบอกเลย
เขาจะอุ้มมาแล้วรีบออกรีบออก